สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราพาเฟลินมาเข้าโรงเรียนกันค่ะ
สวัสดีครับ เย
เข้าโรงเรี้ยนทำหน้าตาสดชื่นเลยค่ะมาโรงเรียนค่ะเฟลิน
ก็เป็นปกติที่เด็กๆจะมาด้วยหน้าตาแบบนี้
แต่ว่าโรงเรียนครั้งนี้เป็นโรงเรียนของเด็ก0 ขวบทุกคนถ้าใครอยากรู้ว่าเด็ก0
อืม
ขวบเนี่ยเขาเรียนอะไรกันยังไงนะอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด
ครับ ครับ
Subscribe ให้น้องเฟลินด้วยค่ะแล้วก็แชร์คลิปนี้ไปเยอะๆนะคอมเมนต์ด้วยขอหลายอย่างเลย
ครับ อ่า
ไปดูเพราะว่านี้ว้าวจริงๆพ่อๆ
ว้าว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 
ไปค่ะโรงเรียนเด็ก0 ขวบกัน
<laughs>
สวัสดีค่ะ
เอ้ย go to school สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องเฟลิน Welcome to Gymboree นะคะ
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดมุมกล้องให้นิดนึง
วันนี้เรามาที่ Gymboree นะและนี่นะคุณก็คือแม่ของ
พี่นิจิจ้า
นิจิ วันนี้เราบุกมาทุกคนอันนี้แม่ของพี่นิจินะคะชื่อว่าพี่แนทนะซึ่งตอนนี้พี่แนทคือเป็นป้าแนทของน้องเฟลินเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ใช
ค่ะ
่
สอบถามนิดนึงแนทก็คือว่าที่เนี่ยที่บอกว่าเป็นโรงเรียนเด็ก0 ขวบคือใช่ปะ
ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือ Gymboree เนี่ยเป็นสถาบันส่งเสริมพัฒนาการเด็กนะคะตั้งแต่แรกเกิดก็คือ0
ครับ
ขวบจนถึงน้อง 5 ปีค่ะ
โอ
ก็คือคล้อดออกมาปุ๊บวันแรกถ้าคุณแม่อยากมาได้เลย
ใช่มาคุยมาแบบระบายมาแบบว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
อ๋อ มาทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลย
ใช่
คุณพ่อมาด้วยได้ไหม
อ๋อ
มาได้ค่ะ
ก็คือมาได้เลย
ใช่ทั้ง
อ๋อ
ทุกคน
คุณพ่อคุณแม่
น่าสนใจมากเพราะฉะนั้นวันนี้เฟลินพร้อมเรียนหรือยังคะอ่ะมากันค่ะเฟลินค่ะ1
ครับ อ่ะดูหน้าครับ
2 3 เย่
อ่ะ เป็นไงคะลูก
ทำไมอ่ะมาโรงเรียนมันสนุกนะคะ
เป็นไงคะลูก อันนี้สไตล์นี้พ่อนะคะเนี่ย
รอค่ะเอาต้องมาดีดิ้นค่ะว่าเรามาโรงเรียนค่ะ
อาใจเองอ่ะใจเอง
ทำไมอ่ะลูกไม่อยากมาโรงเรียนเหรอคะ
จริงๆจะยิ้มนะครับแต่ว่าเก็บขึมอยู่เก็บขึม
เก็บอารมณ์อ่ะเพราะฉะนั้นเราให้พี่แนทพาไปดูดีกว่าว่าโรงเรียนเด็ก0
อ่า
ขวบเนี่ยเขาเรียนอะไรกันแม่ก็อยากรู้เหมือนกัน
อ่า
โตมาป่านนี้แล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าเด็ก0 ขวบอ่ะเขามีโรงเรียนกันด้วยทุกคน
เออใช่
ไปดูกันค่ะไปเรียนไปค่ะ
เนี่ยเฟลินยังอยากรู้เลยเอาไปครับไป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 
ไป
เชิญนะครับเชิญนะครับไปครับ
Gymboree นะคะเป็นสถาบันส่งเสริมพัฒนาการเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนน้อง
อืม
5 ขวบ เป็นหลักสูตรจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
อืม
มียาวนานกว่า
อ๋อ
50 ปีแล้ว
โอ
อุ้ย
ใช้
เก่าแก่นะค่รับ
แปลว่าเด็กรุ่นแรกที่เรียนคือตอนนี้อายุ50 ปีกันไปหมดแล้ว
ที่สาขาเราเนี่ย
ครับ
23
โอ้
อุ้ยก็นานแล้ว
อายุ
วัย
อายุ
ใช่
รุ่น
23
ใช่ใช่
โอ้โห
เรียนจบแล้วฮะ
แล้วเราเนี่ยจะครบรอบสาขา 22 ปี
อ๋อ
โอ้โห
เดือนนี้ค่ะ
โอ้โห
โอ้ยินดีด้วยยินดีกับจิมบุรีด้วยนะครับผม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ไปดูดีกว่าพาเฟลินไปค่ะ
ไป เด็ก 6 เดือนเนี่ย
อืม
ตอนนี้เรียนได้ 2 โปรแกรมก็คือเป็นกิจกรรม
ครับ
Play Learn ค่ะห้องใหญ่ฝึกเรื่อง
ครับ ครับ
Physical Development ฝึกเรื่องกล้าม
อืม
อ๋อ
เนื้อมัดเล็กมัดใหญ่
อื
ฝึกให้น้อง
ม
สนุกแน่
กล้าที่จะปีนหรือว่า
อื ม
ฝึกเรื่องของ balancing skill ที่จะทรงตัวบน
อ๋อ
อืม
พื้นที่ที่มันอาจจะเคลื่อนไหวอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
นี่คือห้องที่น้องเฟลินจะมาเรียนค่ะ คือห้อง Play and Learn
โอ้ อย่างว้าวครับทุกคน
โอ
ว้าวมากเลยแล้ว
อันนี้คือล้มแล้วไม่เจ็บใช่ไหมพี่แนท
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือจริงๆพื้นอันเนี้ยเป็นพื้นที่ออกแบบมา
เฮ้ย ครับ
จากแบบประเทศสหรัฐอเมริกาเลยใช่ค่ะ
อ๋อเพื่อยังไงบ้างพี่แนท
เพื่อรองรับหมายถึงว่าสรีระอย่างที่บอกอะค่ะ
ครับครับ
เวลาล้มอะไรเงี้ยก็จะไม่เจ็บใช่ใช่
อ่านุ่ม อื มอืมอืม
เพราะฉะนั้นใครทำลูกล่วงก็ไม่เจ็บค่ะใช่ไหมคะ
เจ็บค่ะ
แต่เจ็บเจ็บแต่น้อย
เมื่อกี้แม่มองเข้ามาแม่นึกว่าอะไรปะ
ครับ
บรรยากาศของคุณเหมือนแม่เรียน CPR เลย
อันนี้เหรอ
นอนอยู่อะแองแมงอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่ค่ะทุกคน
อ๋อ อันนั้น CPR ช่วยชีวิต
เอามาค่ะเรามาเรียนกันดีกว่าค่ะให้พี่แนทนำเลย
เราเริ่มกันยังไงได้บ้างครับผม
โอเค วันนี้จะมีคุณครูผู้สอนนะคะชื่อพี่อิงค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
แล้วก็พี่
ะ
ับ
น้ำค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีน้องอิงน้องน้ำนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะเฟลินสวัสดี
เฟลินคะ
สวัสดีคุณครูค่ะ
ทำความรู้จักกันหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้พิงจะพาน้องเฟลินนะคะมาเรียนแล้วก็มาเล่นกับกิจกรรมที่ช่วยเสริมพัฒนาการอย่างรอบด้านเลยนั่นเองนะคะ
ครับ ได้ครับโอ้โหจำมากจำมาก
โอเค เฟลินพร้อมยังลูก
พร้อมยังคะหนึ่งสองสามเย
อ่ะ เย้
ทำได้มันหน่อยเย
้ เย้
ทำไมทำห้น้างงๆเท้าเหรอลูกไม่เรียนนี้เหรอลูก
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ได้ครับ
กิจกรรมของเราจะเป็นการเล่นกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อ๋อ
ก็จะให้คุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่ในการที่จะช่วย support น้องได้อย่างเต็มที่ เพราะว่ากิจกรรมของเราเนี่ยเราเรียกว่าแบบ parents and child เราอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่ที่เล่นกับน้องมากที่สุด
อ๋อ อ๋ออย่า
<laughs> เพราะว่าจะได้เอากลับไปเล่นที่บ้านได้ด้วยนั่นเองเนาะ
อ๋อเดี๋ยว
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคลาสกันดีกว่านะคะ
ได้เลยครับ
เริ่มเลยค่ะ
โอเคก่อนเริ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงปรบมือกับเพลง Welcome Song ของเราก่อนนะ
ได้ครับ
ถ้าเฟรินพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่นอน ให้น้องเฟรินนอนแบบพี่จิมโบ้แบบนี้ได้เลยนะคะ
ได้เลยครับผมอ่ะจึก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 
ใช่ หันเฟรินไปหาคุณพ่อกับคุณแม่เลยแล้วเวลาทำกิจกรรมนะคะ
เอาให้หัวชน
อยากให้คุณพ่อคุณแม่มองตาน้องเยอะๆ
นี่
ครับ
ก็
ไปแล้ว
ความแล้ว จริงว่าเขาอาจจะอยากเห็นข้าง
คนอยากจะโชว์ครับ
อยากเห็นกันหน้าเหรอคะ
หน้าคุณแม่นี่แบบนี้เลยความเอง
ตั้งใจฟังครูอิงก่อนค่ะ
โอเค พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะพี่ลิน
Feline, are you ready? Now we're going to clap our hands along the welcome song together. Ready? Shall we clap, clap, clap and clap. Welcome, welcome everyone. Now you're here, let's have some fun. First we will clap our hands just so. Then we reach and touch our toes. Welcome, welcome everyone. Now you're here, let's have some fun.
เอ๊ ชอบชอบยิ้มเย้
Yay!
อ่ะตบมือ
โอ้โห ทักทายกันหน่อยเลย สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ ไหนเฟลินโชว์สวัสดีค่ะได้ไหมลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอ้ยยิ้มหวานเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
Good afternoon, Ferin. Welcome to Gymboree Play and Learn Babies.
เย้
เย
Yay!
อันนี้ออกเลยไหมครับ
วันนี้น้องเฟลินจะได้มาเรียนรู้กิจกรรมใหม่ๆ เยอะแยะเลยนะคะ โอ้โหสำหรับ stage นี้นะคะ คุณแม่พิงอธิบายนิดนึงว่าเราจะเริ่มกันตั้งแต่
ค่ะ
0 เดือนเลย
โอ้สุดไปเลย
0ถึง 8 เดือนนั่นเองนะคะ ซึ่ง
ว้าว
ช่วงนี้ก็จะเป็นการที่เด็กๆเขาจะมาเรียนรู้
ครับ
สิ่งต่างๆ รอบตัวของเขาค่ะ คุณพ่อคุณแม่
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็จะมีเทคนิคแล้วก็กิจกรรมดีๆ ให้คุณพ่อคุณแม่กลับไปเล่นที่บ้านด้วยนะคะ
อืม
เฟลินพร้อมไหมคะ
สบายเลยวันนี้
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
แล้วก็
ได้ออกเต็มที่เลยเฟลิน
ค่ะใช่แล้วแล้วก็คอนเซปต์ของการเรียนรู้สัปดาห์นี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะเป็นในเรื่องของ sense of motion ค่ะ หรือว่าเป็นการเคลื่อนไหวของเด็กๆนั่นเอง
อืม ครับผม
ซึ่งดีกับน้องเฟลินยังไงบ้างเราก็จะโฟกัสในเรื่องของ balancing skill
ครับ
นี่แบบนี้เลยกำลังอยู่ในช่วง
อ่า
<laughs> ทรงตัว
นี่กำลังอยู่ในช่วง
ขยับเขยื้อนตัวเองแบบนี้เยอะ
อยากคว่ำ
เบรกแดนเบรก
นะ
อยากคว่ำ
แดน
เอามาที่นี่อยากคว่ำเฉย
อ๋ออยากเล่นอยากเล่น
อ่า
ฟังคุณครู
เอง
อ่า
เป็นไงลูกหันทางไหนดี
อ่า
ฟัง
เรียนชอบทาง
อ่าทางนี้อ่าทาง
คุณครูฟัง
ไหน
นี้อ่ะ
ได้ฟังด้วยกันได้เลย
คุณครูค่ะเด็กหน้าห้องค่ะฟังค่ะ
แล้วกิจกรรมในวันนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ครับ
และให้เขาเรียนรู้ด้วยค่ะว่าการที่จะ balance ตัวเองเนี่ยต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนในแต่ละ
อืม
position นะคะอย่างเช่นการคว่ำแบบนี้
ครับผม
การนอนหงาย หรือแม้กระทั่งการนั่งนั่นเองจริงว่าวันนี้ดุกดิกมากเลย
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
ตื่นเต้นตื่นเต้นกับกิจกรรมมากเลยล่ะ
ดุกดิกมากค่ะ
อ่ะท่าไหนดีลูก
ท่าไหนดีคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมแรกกันก่อนนะคะ คุณแม่คะ เป็นการ gathering หรือว่าแบบเข้ามาให้เขาแบบ ice breaking กับเพื่อนๆก่อนนะคะ
ได้ดิค่ะ
ได้ครับ
เราจะอุ้มน้องขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะคุณแม่
อ่าชืบ
แบบนี้เลยนะ เหมือนที่เราอุ้มเด็กนี้แบบนี้เลยใช
อ๋ออย่างนี้เลยได้ไหมฮะคุณแม่
่
วันนี้
ท่าปกติเลย
เอาไหมคะ
ให้เขาแบบว่ารู้สึกถึงคุณแม่ความรักจากคุณแม่แบบนี้เลยนะ
อืมอ่ะ
เดี๋ยวเราจะค่อยๆนะคะโยกน้องขึ้นลงแบบนี้เลยค่ะคุณแม่
พ่อทำตามไปด้วยแล้วกันนะฮะ
ได้
ด้วยความเข่าไม่ค่อยดี
คุณพ่อทำท่าตามจะได้ฝึกตามด้วย
<laughs> โอเคครับ
นะคะ โอเค so we swing side to side, side to side, swing low, sweet baby oh, swinging here at Gymboree. Swing low, sweet baby oh, swinging here at Gymboree. And now we stop.
เอ้
เย้
เอ้
เป็นไงคะ
งงกะ
ตอนนี้ ใช่ตอนนี้
ดูง งงดูงงง
เอ๊ะมีเสียงใครร้องเพลงบ้างใช่ไหมลูก แล้ว position ของการสวิงก็จะให้เขาเกร็งกล้ามเนื้อด้วยค่ะคุณแม่
อ๋อ
เป็นการฝึกการทรงตัว
ฝึกการทรงตัว
ใช่แล้วแต่ว่าการสวิงแบบนี้นะคะ
อ๋อ
ไม่ใช่แค่เฉพาะนอนใกล้ๆกับคุณแม่แบบนี้นะ
ค่ะ
ครับ
เราสามารถอุ้มเขาคว่ำแบบนี้ในท่าของฟุตบอล position ได้นะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่อุ้มน้องแบบนี้นะคะ
ไหนคะ
โอเคครับ
เป็นคุณพ่อบ้างก็ได
คุณพ่อคุณพ่อค่ะ
้
คุณพ่อจะคุกเข่าไม่ได้นะฮะ
คุณพ่อก็นั่งขัดสมาธิได้ไหมคะ
ขัดสมาธิได้ไหมครับโอเคครับ
ได้ค่ะที่คุณพ่อถนัดได้เลยนะ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวคุณพ่อช้อนหน้าอกเขาไว้แบบนี้นะคะ
อ่าอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ช้อนอกนะฮะ
ใช่ค่ะเอามือสอดเข้าไปเลยค่ะคุณพ่อแบบพี่จิมโบ้อย่างนี้นะคะ
สอดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ
ช้อนหน้าอกนิดนึงนะคะ
ช้อนหน้าอกปึ๊บ
เก่งมากค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆโยกเขาขึ้นลงเลย
โอเคครับ อ๋อชอบชอบอ๋อ
ชอบ extreme ค่ะ
เขาชอบ
Sweet baby oh swinging here at Gymboree.
<laughs> ชอบ
Swing low, sweet baby oh swinging here at Gymboree. And now we stop.
เย้ชอบไหมคะใช่
Yay! เอ๊ะ
เอ๊ะ
เป็นยังไงนะเมื่อกี้เกรงมองใหญ่เลยใช่ไหมลูกฮะ
งงง
ก็จะเป็นการใช้กล้ามเนื้อในคนละส่วนกันนะคะคุณพ่อคุณแม่ทั้งในเรื่องของการนอนแบบนี้ก็จะเกร็งอีกแบบนึงการนอนคว่ำก็จะเกร็งอีกแบบนึงบางทีเขาก็จะได้ในเรื่องของการชันคอด้วยเพราะเขาอยากจะมองตามอย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
เก่งมากเลยเฟลินขา
เย้
ตั้งใจดูพี่จิมโบ้แบบนี้เลยฮัลโหล
ไม่เคยเห็นสวัสดีค่ะพี่จิมโบ้
ฮัลโหล
พี่จิมโบ้จ๋า
ขยับขยับให้
พี่จิมโบ้พูดได้หรือเปล่าวิ่งเลยนะถ้าพี่จิมโบ้พูด
ดูหน่อย ฮัลโหลโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราให้เฟลินนอนลงนะคะคุณพ่อคุณแม่
ครับ
นั่นกันนะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มที่แขนของเขาก่อนนะคะ
แขนกันค่ะ
นี่เราจะค่อยๆหมุนมือแบบนี้เลย
อ๋อ
roll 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 แล้วกางแขนออกนะคะ
อ๋อ
out เก่งมากค่ะโอ้โหอยากจะไปเองเลย
อยากจะไปแล้ว
roll อีกทีนึงค่ะ roll แล้วก็กอดตัวเองหน่อยนะ
อ่ะเราอีกทีนึงค่ะ ตัวเองค่ะ
in in roll อีกทีนึงค่ะ roll แล้วมามีอุ้มขึ้นนิดนึงนะคะ fly up high
วื้อ
โอเค
ชอบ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 
แล้วก็นอนลงนะค
อ่ะเราอีก
อ่ะนอนลงค่ะนอนลงค่ะ
ะปึ๊บป๊าป๊าช่วยได้เลย โอเค
เลยค่ะเลยค่ะ
เลยหัวเลยค่ะ
เลยหัวค่ะ
ก็จะมีหลายท่าทางนะคะคุณแม่เมื่อสักครู่ที่โรก็จะเน้นในเรื่องของการใช้ข้อต่อของเขาด้วยนะคะการยืดเส้นใช่แล้วค่ะมีทั้งแบบ
อ๋อฝึกข้อต่อ
go out go in อย่างนี้เลยโอ้โห
เอาไปอีกรอบหนึ่ง
เอาดุกดิกอยากจะ
อยากฟัง
อยากดูอยากดู
หันมาฟังอยากจะหันมาฟังมากเลย
อ่ะอีกหนึ่งค่ะอีกทีหนึ่งค่ะ
อีกหนึ่งทีอ่ะทำค่ะ
อีกหนึ่งทีค่ะ
ได้ไหมคะ
หนึ่ง
อันสองสาม
อีกทีนึงค่ะ
หนึ่ง สอง
สามอ่ะ
ปิ๊บ
อ้าว
push push แล้วแต่อารมณ์ของหนูเลยแล้วแต่อารมณ์เลยเดี๋ยวเราจะเป็นการสวิงกันบนผ้าห่มนะคะคุณ
โอเคแล้วแต่อารมณ์
ได้ครับ
แม่เราจะเรียกว่า blanket swing นั่นเองสิ่งที่จะทำคือเดี๋ยวจะขออนุญาตเลื่อนพี่จิมโบ้ไปทางนี้นิดนึงนะ
อ๋อ ได้ครับเอาพี่จิมโบไปแล้ว อ๋อต้องเป็นด้านนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะจริงๆแล้วอยากจะให้คุณพ่อกับคุณแม่อยู่ที่หัวกับเท้าของน้องแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะให้คุณพ่อคุณ
โอเคได้ครับได้ครับ
เอามาค่ะ
แม่จับขอบนะคะแล้วเราจะยกน้องขึ้น
ครับผมจับขอบ
อันนี้ดีไปลิน
นิดนึงนะ
เอาหนึ่งสอง
ไปลิน สองสาม
เฮ้ย
แล้วเราจะค่อยๆสวิงแบบนี้นะคะ
ไกลเปค่ะ
จับดีๆนะแม่นะ
นี่แบบนี้เลย
เป็นไงคะเฟลิน
Side to side, rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall. And up will come baby, cradle and all. And now we stop and go down.
อ่า
ชอบใช่ไหมคะลูก
เย
เอ้ <laughs> ชอบใช่ไหมคะ
โอ้โห
ชอบใช่ไหมคะลูก
เก่งมากเลย
ถ้านิ่งอย่างนี้แสดงว่าชอบ
ชอบชอบ
ซึ่ง การสวิงบนผ้าห่มแบบนี้ค่ะคุณแม่คะจะเป็นการดีกับน้องๆในเรื่องของการใช้การทรงตัวซีกซ้ายซีกขวาของเขา
ค่ะ
ถ้าสังเกตเวลาที่น้องๆเขาโยกเนี่ยค่ะ เขาจะต้องเกร็งลำตัวข้างๆของเขาด้วยแบบนี้นะคะ
อ๋อ
เป็นการฝึก bilateral coordination นั่นเอง
อืม
โอ้มากค่ะ
แต่พิงจะให้เฟลินลองใช้ eye tracking นะคะ หรือการมองตามลูกบอลตรงนี้นะ พิงจะ roll ลูกบอลไปให้นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยเฟลิ
ทำไหมคะ
น ready
มาแล้ว
เฟลินคะ
ตายแล้วลูกอัจฉริยะยักหน้า
I roll the ball to you เฮ้ยทำไมลูกบอลไปหา
ตามครู
One more time.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
I roll the ball to you. นี่พอลูกบอลจับเขาเขาหยุดนิ่งดูเลยนะ ป๊าป๊าส่งมาให้พี่อิงแบบนี้เลย แต่พอลูกบอลกลับไปเหมือนเขาเรียกนะพี่น้ำ
อ๋อเอาอีกนะเอาอีกนะ
โอ้เอาอีกเอาอีกเลยนะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอามา
One more time. I roll the ball to you.
เฮ้
โอเค
ย
เก่งมากเลย
ชอบเลยอันนี้ชอบเลยครับ
โอเค พิงก็มีอีกหนึ่งลูกเหมือนกันเดี๋ยว
ครับ
คราวนี้นะคะ คุณพ่อพิงอยากจะขอให้คุณพ่อช่วยพิงในการเปิดจุกลมขึ้นมาหน่อยนะ
ครับ อันนี้นิดนิดนึงครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราจะบีบเอา ใช่เอา
นิดเดียวครับ
ลมออกนะคะ เอาลมออกแบบนี้เลย ใช
พอไหม่ฮะ
คราวนี้ลูกบอลของเราก็จะ bounce นิดนึงแบบนี้เลย
อ๋อ
ซึ่งจะมีช่องนะคะให้น้องเฟลินได้นั่งนั่นเองเสร็จแล้วค่ะคุณแม่เราจะอุ้มน้องใต้แขนแบบนี้นะคะ
อ๋อเดี๋ยว
แล้วนั่งบนลูกฟุตบอลได้เลยค่ะ
นั่งเลยค่ะนี่เอาหมูเด้งค่ะ
เอาชึบ
เอ๊ะอะไรใช่ไหมลูกพยายามจะจับเลย
นี่ ไม่ใช่กระโถนค่ะ
ไม่งง
แล้วเราจะให้เขาทำ motion ของการร็อกอย่างนี้นะคะ การโยกซ้ายขวา โยกไปข้างหน้า ข้างหลัง โอ้มีคนอยากเต้นเลยลูก
อันนี้
Rock and rock, rock and rock. All around the copper branch, the monkey chased the weasel. The monkey thought it was some fun.
มัน กว่า
Pop goes the weasel, pop goes the weasel, pop goes the weasel.
พ่อบอด
คล้ายๆกับลิสีดวงมา
ต้องสังเกตหน้านะคะคุณพ่อเมื่อสักครู่พี่เห็นหน้าคือพอพอปุ๊บก็
อ๋อ
นี่คืออะไรนะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรใช่ไหมลูก
พ่อขอลองพ็อปอีกทีได้ไหมครับ
อ่ะพออ่ะลองพอ
อ่ะชอบชอบ
อ่ะ อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
พับเฮ้ย มันมาจัง พับเฮ้ย
<laughs> ชอบชอบ
คราวนี้นะคะ นอกจากเล่นกันตรงกลางแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ move ไปที่
ครับ
set up นิดนึงนะ
อ๋อ
ไปตรงนู้น
โอ้ยขอบคุณนะครับ
ขอ bye bye ball หน่อยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
Magic word ของเราเลยเวลาเราเก็บของเล่น bye
เอาไหม
บายบ ายบายบายของเล่นค่ะบายบายบอ
bye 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 ball
เอา bye bye ของเล่นค่ะ
ค่ะ
bye bye
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ของเล่นเดี๋ยวมาใหม่จ้ามามามาพ่ออุ้มมา
โอเค
ไปค่ะพระอุ้มค่ะ
อืม
เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาน้องเฟลินนะคะ มาคลานลงบนเวชแบบนี้นะคะ ซึ่งจะดีกับน้องๆในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อส่วนบน เพราะถ้าจะเห็นเนี่ยน้องเฟลินจะต้องเอาแขนลงแบบนี้ในการยันตัวนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะก็จะได้ในเรื่องของการที่เขาจะวางแผนการเคลื่อนที่นะคะ ก็คือการต้องใช้แขนกับขาให้ประสานงานกันในการที่จะคลานลงแบบนี้นั่นเองค่ะ
หนึ่งสองไป
แล้วก็คุณแม่สามารถ support โดยการที่เอามือวางไว้ที่เท้าของน้องได้นะคะใช่ค่ะเป็น
อย่างเงี้ยค่ะ
shelf ให้เขาได้พยายาม push ตัวเองนะ
เอาไปค่ะ
โอเค เป็นแบบนี้นะคะ คุณแม่พิงขออนุญาตนะคะ
เอาได้ค่ะอ่ะ
แบบนี้เลย หรือว่าจะเป็นแขนก็ได้นะคะ ให้เขาลอง push ตัวเองแบบนี้
อ๋อ อ๋อโอเค
ลินอยากได้ลูกบอลหรือเปล่านะ
อ่ะพ่อเต้นให้ดูหน่อยค่ะ
เก่งมากค่ะ
เอาไปค่ะไปค่ะ
ตอนนี้เป็นการเคลื่อนไหวแบบใหม่ค่ะ คุณแม่เขาอาจจะยังไม่คุ้นชิน ก็อาจจะมีส่งเสียงบ้าง
อ๋อ
เป็นการสื่อสารว่าเขายังไม่คุ้นชินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วสำหรับน้องที่เพิ่งมาเริ่มใหม่ค่ะ คุณแม่อาจจะยังไม่ได้ไปถึงสุดนะคะแต่สิ่งที่เราต้องการคือให้เขาลองขยับแขนขยับขาของเขา
ครับครับ อ๋อครับ
และส่วนสำคัญเลยช่วงบนตรงนี้ค่ะ เขาก็จะได้ในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อส่วนบนในการยันตัวเองขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ในช่วงของพักผ่อนนะคะ คุณแม่ก็จะให้น้องเฟลินนะคะ เล่นกับ bubble ซึ่ง bubble ของเราเป็นแบบออร์แกนิกนะคะ เป็น non-toxic สกัดจากในส่วนของไขมันพืชนั่นเองนะเวลาที่โดนน้องๆ
โอ้ยหอมด้วย
แล้วเขาจะสัมผัสคล้ายๆน้ำค่ะคุณแม่
อ่ะไปเรียนอ่ะไปเรียนลองจับดูคะ
พี่เล่นจับค่ะ
มั่นใจได้ที่จะจับเลยนะ
ลองจับค่ะลองจับค่ะ
จับค่ะจับค่ะ
เดี๋ยวลองให้เฟลินลองดูก่อนได้นะคะ
ลองดูค่ะลองดูค่ะเป็นยังไงคะ
โอ
และลองให้คุณพ่อลองสังเกตได้นะคะ
้
สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้องเฟลินเขากำลังกรอกตาตามค่ะ
อ๋อ
หรือเรา ฝึกในเรื่องของ eye tracking ให้เขาค่ะคุณพ่อ
ครับครับ
มองขึ้นมองบน มองซ้ายมองขวาใช่แบบนี้เลย
เป็นยังไงคะ
และอีกอย่างหนึ่งเมื่อสักครู่เห็นน้องเฟลินพยายามขยับมือตามนะคะ
อืม
จะได้ในเรื่องของ eye and hands coordination
อ๋อ
คือการ มองตามลูก bubble แล้วจับตามได้หรือเปล่านะคะ
พยายามจับ ครับ
อ่ะลองดูสิคะดูสิคะ
อืม
เสร็จแล้วนะคะเราจะพาน้องๆไปเล่นใต้ร่มหรือพับพาราชูทของเรากันค่ะคุณพ่อ
อ๋อ
โดยการที่เราจะให้น้องนอนหงายแบบนี้นะคะขออนุญาตนะคะ
ครับ อ่าโอเคครับโอเคครับแม่แม่แป๊บนึงครับปึ๊
ไหนนะคะ
และเดี๋ยวจะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ
บ
จับขอบร่มขึ้นยกพร้อมกันนะคะ
อ๋ออย่างนี้นะครับ ได้ครับได้ครับ
โอเค เดี๋ยวให้เฟลินดูสีนะ สีของพาราชูทมีอะไรบ้างนะ
อืม
อ่ะแม่
เราจะยกร่มขึ้นลงไม่ต้องสูงมากนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถนั่งคุกเข่าได้นะคะ
ครับ
โอเค
เฮ้ย
Up
เจ๋งนะครับผม
and down,
อื
up
ม
and down. พิงนับ1ถึง3ปล่อยร่มพร้อมกันพิงจะดึงนะคะ
ครับ
Up on one, up on two, and up on three. Shoo! Bye bye parachute.
ไปไหนเอ่ย
มองตามเลยใช่ไหมคะ parachute บินมาทางพี่อิงเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาเต้นกับพี่จิมโบ้เป็นกิจกรรมปิดท้ายกันนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถทำตามพี่จิมโบ้ได้เลยนะคะ
ได้ครับ
Are you ready?
Are you ready?
Shall we rock, rock, rock and rock? Jimbo the clown goes up and down, up and down, up and down. Jimbo the clown goes up and down, and then he sit right down. ยอมนั่งไหมนะ
นั่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
นั่งค่ะ
Good job. Okay, stand up again. ยืนอีกทีนึงนะคะ Rock side to side. Jimbo the clown goes side to side, side to side, side to side. Jimbo the clown goes side to side, and then he sit right down.
ชึบ
เฮ้ย
ยอมนั่งแล้ว
Very good, very good. Stand up again, do twist, twist, twist. Jimbo the clown go twist, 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 twist. Jimbo the clown goes twist, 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 and then he sit right down.
เฮ้ยเก่งมากเลยค่ะ
Very good. Yeah. Oh, we wave bye bye. Bye bye,
บายบาย say
บาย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 พี่จิม
Jimbo.
bye
โบ้
Jimbo the clown waves bye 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 bye. Jimbo the clown waves bye bye bye. We'll see you here next time.
See you next time พี่จิมโบ
Bye bye.
บายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ยิ้มหวานเลย
อาทิตย์บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye เดี๋ยวเรามาร้องเพลง bye bye เฟลินกันนะ
อ่
บ๊ายบายเซลิ
มา
า
น
มีให้น้องนั่งแล้วก็ปรบมือด้วยกันได้นะคะ
โอเคครับ
อ่านั่งค่ะ
เราจะปรบมือ 3 ครั้ง We're going to clap hands three times. One, two, three, and wave bye bye. Ready? Let's take a little hands and go clap, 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 clap. Let's take a little hands and go clap, clap, clap. It's time to say goodbye. Let's take a little hands and wave bye, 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 bye. Let's take a little hands and wave bye, bye, bye. It's time to say goodbye.
บายบายค่ะ
เย้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบครับขอบคุณพี่แนทด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ก่งมากเลยเก่งมากเลย
โห
เป็นไงคะ
อย่างที่บอกคุณพ่อครั้งแรกนะ
ค่ะ
ยังไม่ร้องงองแงเลย มีแค่เฉพาะอันไหนที่ไม่คุ้นชินในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายก็จะมีบ่นบ้างแค่นั้นเอง
ครับ
ใช่ไหมคะชอบใช่ไหมคะชอบใช่ไหมคะ
เก่งมากเลยค่ะ โอ้โหโอ้โหพลังยังเหลือด้วยนะ
ชอบด้วยยิ้มหวานด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณครูทุกๆคน
เนี่ย
ขอบคุณนะค
ด้วยนะคร
ยินั
ะ
บ
ดีมากเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ
ครับขอบคุณ
คืนนี้น่า
ขอบคุณ
ครับ
จะนอนหลับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สบายเลยค่ะดูแล้วนะใช่ไหมคะ
และอย่างอุปกรณ์พวกนี้ทุกชิ้นนะครับผมได้มีการทำความสะอาดจากเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับหลังคลาสทุกคลาสเลยนะแล้วก็ทั้งหมดเนี้ยเขามีการผ่านการฆ่าเชื้อ UV ในช่วงเย็นหลังที่ทุกคนกลับไปหมดแล้วทุกวันครับเพราะฉะนั้นคือปลอดภัยไว้ใจได้เลยนะครับว่าลูกๆหลานๆที่มาเรียนที่นี่นะครับสะอาดแน่นอน 1,000,000% นี่ดูฮะของทุกอย่างเนี่ยสะอาดกว่าบ้านพี่อีก อันนี้เป็นห้องน้ำของที่นี่นะคือ เฟรินแบบว่ามีถ่ายหนักพอดีก็มีที่เปลี่ยนนุ่มๆเลยครับดูเพลินเห็นไหมเพลินจัดแล้วตรงนี้ฮะ ตัวนี้ก็คือเป็นแบบอ่างน้ำนะฮะมีกระจกแล้วก็ตัวนี้มีแยกชายหญิงเลย อันนี้เป็นของน้องผู้ชาย นะแล้วก็เหมือนอื่นๆก็ได้ ใช่แล้วอันนี้ก็เป็นของน้องผู้หญิงแล้วก็เผื่อ ให้เข้า <laughs> ด้วยกันได้ด้วยเนี่ยตรงเนี้ย เป็นของเบบี
เอาของคุณแม่
ใช่กับของคุณแม่แล้วก็อาบน้ำได้นะ จริงๆก็คงไม่ถึงขนาดอาบจริงจังอะเนาะ ประมาณนี้อันนี้โห สาขานี้นี่คือทีเด็ดจริงๆครับสาขาพระราม 3
แล้วนี่ก็เป็นห้องเรียนอะไรคะพี่น้ำอันนี้
ห้องนี้เป็นห้อง music ค่ะ
ครับ
ด้วยความที่วัยของน้องเฟลินเนี่ยสามารถเรียนห้องนี้ได้แล้วด้วยนะคะ ห้อง music ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับน้องๆ 6 เดือนจนถึงนะ 5-6 ขวบอย่างที่พี่แนทแจ้งไปเลย
โอ้ โหนี่
ด้วยความที่น้อง 6 เดือนเริ่มนั่งได้เอง เริ่มหยิบจับได้เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะสามารถนั่งแล้วก็ฟังเสียงสูงเสียงต่ำฟังเพลงนะคะ
ค่ะ อืม
เริ่มอ้อแอเป็นคำๆ
อืม อื
ฉะนั้นกิจกรรม
ม
music ก็จะเน้นเกี่ยวกับเนี่ยค่ะภาษาเสียงให้เขาได้เริ่มฟังแล้วก็เริ่มออกเสียงตาม
นี
เด็กๆเขาจะจริงๆเขาจะเริ่มแยกแยะได้นะคะเสียงสูงเสียงต่ำเสียงคุณพ่อคุณแม่เสียงร้องเพลงเสียงเครื่องดนตรีอะไรต่างๆ
่ อืม อืม การเรียนคอร์สเนี้ยจะทำให้แบบว่าน้องเขามีพัฒนาการเรื่องแบบคือคุณแม่เนี่ยเป็นคนร้องเพลงเพี้ยนคุณพ่อเนี่ยเป็นนักดนตรีอันนี้คือจะช่วยให้แบบว่าการร้องเพลงไม่เพี้ยนในตอนโตไหมคะ
จริงๆช่วยจริงๆช่วยความคุ้นชินของเขาจะช่วยให้เขาได้มีประสบการณ์
อืม อ๋อ อ๋อ นี่เฟลินจะร้องเพลงไม่เพี้ยนแล้วนะคะเดี๋ยวรอดูนะคะ
จริงช่วยเพราะว่าการฟังที่ถูกต้องจะทำให้เขามีประสบการณ์ที่ดี
ช่วยเลยใช่ไหมคะ อ๋อ
แล้วเขาก็จะได้สามารถจับเสียงตรงนั้นแหละมาเป็นเสียงของเขาเองในอนาคต
อืม อ๋อ อุ้ยดีมากเลยค่ะ
เพราะในห้องเนี่ยมันจะมีการปรบมือเข้าจังหวะใช่ไหมคะเสียงเมโลดี้ต่างๆจากไซโลโฟนจากเสียงพี่ๆร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่จะช่วย
อืม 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 อ๋อค่ะ ดีไหมคะลูกอืม
เครื่องดนตรีในห้องนี้ก็จะเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะง่ายๆค่ะ
อืมค่ะ
ให้เขาได้เริ่มถือเขย่าอะไรอย่างเงี้ยให้มันเกิดเสียงซึ่งก็จะดีกับเขาในเรื่องของความเข้าใจ
อ๋อ อืม
cause and effect
อืม
ทำอะไรแล้วเกิดอะไร
อืม
ประมาณนั้น
อ่ะ
เรื่องเพลงของเราก็จะมีความหลากหลายนะคะอย่างห้องนี้จะมีประมาณแบบ20ธีมเลยให้โชว์อุปกรณ์นิดๆ
อืม โชว์เครื่องดนตรีดีกว่าค่ะเฟลิน
เป็น sample นะคะ
นี่มีอะไรบ้างเอ่ย
อะไรแบบนี
นี้
แล้วก็จะได้หยิบจับได้นี่ใช่ไหมเอ๊ะ
่
เอาแล้ว
เสียงอะไรคะ
ฟังแล้วไม่กินนมแล้วด้วย
นะไม่กินนมแล้วใช่ไหม นี
ฟังก่อนไหมครับฟังก่อนไหม
่โอเค <laughs> สนใจสนใจนะสงสัยต้องมาเข้าคลาสนี้เพิ่มแม่
นี ชอบใช่ไหมคะลูกชอบใช่ไหมคะโอ้โหขอบคุณมากเลย
ใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับคุณน้ำ
ค่ะ
ยินดี
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะไว้มาเล่น
ค่ะ
คร
กัน
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ับ บ๊ายบาย
คลาสนี้เป็นยังไงคะพี่แนท
อันนี้เรียกว่าห้อง art นะคะ หรือห้องศิลปะค่ะ ก็คือเริ่มที่เด็กอายุ 1 ขวบครึ่งนะคะ 1 ขวบ
อืมขวบ
6 เดือนขึ้นไปนะคะ
โอ้
ก็คือจะเป็นการฝึกในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะฝึก
อืม
Fine Motor Skill นะคะแล้วก็ฝึกจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
อืม โอ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยขวบครึ่งเนี่ยก็จะเป็นวัยที่น้องเลิกที่จะเอาของเข้าปากแล้วพี่เฟิร์นใช่
้ อ๋อ
เพราะว่าจะมีเรื่องของสี
อืม
มีปั้นโดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็จะต้อง เริ่มที่จะเลิกไม่หยิบของเข้าปาก
คือถ้าเกิดว่ายังหยิบของเข้าปากก็คือยังไม่ได้เพราะมันเป็นสีเป็นอะไรอย่างงี้เนาะที่มันกินไม่ได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ก็เริ่มที่ขวบครึ่งค่ะ ฝึกสมาธินะคะ
นี่
ฝึกเรื่องของความคิดสร้างสรรค์
อื
ผ่านผลงานศิลปะทุกรูปแบบเลย
ม
ไม่ว่าจะการ
อืม
ปะติดปั้นโด painting ใช่
อ๋อโอ้ก็เลย
ให้มาละเลงระบายสีที่นี่เต็มที่ใช
ก็คือให้เล่นให้สนุกสนานไป่เลยนี่ดูทุกคนสำหรับตัวพี่นะพี่รู้สึกว่าการที่แบบมาเรียนอย่างเงี้ยเราได้สังคมด้วย
ค่ะ ใช่
บางทีแบบว่าเราเล่นอยู่ที่บ้านอ่ะมันก็คือได้
ใช่
skill แค่อยู่ที่บ้านใช่ปะแต่พอมาเล่นที่เนี่ยถ้าแบบว่ามีเพื่อนมีอะไรเงี้ยก็คือเขาจะได้ปรับตัวกับสังคม
ใช่แล้วคือได้เล่นเต็มที่เป็นอิสระคือไม่ต้องไปห่วงเรื่องเช็ดกวาดทำความสะอาดอย่างเงี้ยพ่อแม่ไม่เออ
อ๋อ มาเละที่นี่ว่างั้นเอออยู่ที่บ้านห้ามเล่นจ้ะลูกมาเละที่นี่เอ้ยอันนี้ดีมากทุกคนหูสิเขาก็เล่นกันสนุกสนานนะคะทุกคน
ใช่ เออ ใช่เออ ไว้รอเฟลินขวบครึ่ง
ขบครึ่งแล้วมานะคะทุกคน อ้าวเสร็จแล้วนะคะวันนี้เราก็จบคลาสเรียนกัน1คลาสนะคะก็คือเฟลินเนี่ยมาเรียนเป็นครั้งแรกนะคะจริงๆแล้วในตอนแรกนะที่แบบว่าเรารู้ว่าเอ้ยมีโรงเรียนแบบว่าสอนตั้งแต่เด็ก0 ขวบเนี่ยเราก็สงสัยว่าเขามาเรียนอะไรกันนะแต่ทุกคนพอเราเห็นแล้วนะมันก็คือการเรียนของเด็กก็คือการเล่นของเด็กนะทุกคนเรามีลูกเนี่ยเราต้องให้เขาเล่นตามวัยนะอย่างเช่นวันนี้ก็คือเฟลินมาเล่นกับพี่ๆใช่ไหมคะมาเล่นกับคุณครูใช่ไหมคะสนุกไหมคะเนี่ยก็เป็นการให้เขาแบบได้ลองนะแบบว่าประสบการณ์การคานการอะไรอย่างเงี้ยใหม่ๆนะคะเจอสถานที่ใหม่ๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็มาเรียนได้ที่ Gymboree สาขาพระราม 3นะคะมีพี่ๆใจดีคุณครูใจดีมากเลยนะคะใช่ไหมคะเฟลินชอบไหมคะวันนี้เฟลินไปก่อนดีกว่าค่ะบ๊ายบายค่ะ นี่
โว้
ร้องไม่จริงร้องไม่จริง ชอบมาก
ชอบครับชอบมากเลย
ป๊
ไม่ชอบไม่ชอบชอบแบบนี้
ใช่
อยู่ที่บ้านก็จะแบบเหมือนให้ลงเครื่องร่อนอะไรเงี้ย
อ่า
จะอุ้มอย่างนั้นชอบมาก
ไปปีนหลังคาลูกไป ชอบมากดูดิดูดิเอาแล้วเอ้ย